สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ของช่องดูดวง Tarot Augur ค่ะ ซึ่งสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นของคนราศีสิงห์นะคะ คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่คุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีสิงห์โดยใช้เกณฑ์การแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทยรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันอ้ออาจจะมา delay ล่าช้าอยู่นิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าคิวส่วนตัวอ้อนแน่นมากๆนะคะ รวมไปถึงงานสอนดูดวงของอ้อด้วยนะคะ ก่อนจะเข้าสู่การทำนายดวงขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ ในการโปรโมทธุรกิจส่วนตัว ซึ่งสำหรับใครไม่ชอบใจไม่ถูกใจนะคะ คุณเลื่อนผ่านคุณกดผ่านได้ แต่สำหรับอ้อนะคะ ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้เนาะในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารนะคะ อ่า อย่างที่ทราบกันว่าอ้อเป็นอาจารย์สอนดูดวงไพ่ทาโร่นะคะ ก็มีลูกศิษย์มาทั้งหมด เก้า รุ่นแล้ว ซึ่งในปีนี้นะคะ เป็นจังหวะที่ดีงามมากๆ อ้อได้เปิดสถาบันสอนดูดวงของตัวเองนะคะ ชื่อ Tarot Augur Academy นะคะ เปิดอยู่แถวสุวรรณภูมินะคะ อันนี้ตั้งใจมากๆ ซึ่งในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีเปิดคอร์สเรียนอยู่ สอง คอร์สนะคะ คอร์สแรกนะคะ ชื่อคอร์สเรียนดูดวงไพ่ทาโร่พื้นฐานรุ่นที่ สิบ นะคะเปิดสอนในวันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะ เรียนทั้งหมด สอง วัน นะคะ แต่ความรู้อัดแน่นการันตีให้ว่า วิชาความรู้ที่ถ่ายทอดให้สามารถเอาไป ทำนายเป็นนักทำนายดวงได้อย่างแม่นยำนะคะ มี feedback จากลูกศิษย์ของอ้อนะคะ มาทั้งหมด เก้า รุ่นเนี่ยนะคะ กระแสค่อนข้างดีในเรื่องของการเอาไปทำนายนะคะในจะได้รับการตอบรับจากลูกค้าอะไรต่างๆมานะคะ ในเรื่องของความแม่นยำหรือหลายๆท่านก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะคะ ก็เป็นลูกศิษย์ของอ้อนะนะคะ ตรงนี้นะคะถ้าใครสนใจนะคะ รีบมาสมัครเรียนได้ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้เรามาปูเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ส่วนคอร์สที่สองนะคะ ชื่อคอร์สสอนเชื่อมโยงหน้าไพ่นะคะ เป็นการเรียนต่อยอดจากคอร์สพื้นฐาน เปิดสอนในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะคะ เรียนทั้งหมด หนึ่ง วัน คอร์สนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ มีความรู้พื้นฐานมาแล้ว เป็นนักทำนายดวงอยู่แล้ว แต่ยังเชื่อมโยงหน้าไพ่ไม่เก่ง ยังอ่านพื้นดวงไม่เก่ง ยังปฏิปต่อเรื่องราวไม่เก่ง ตรงนี้นะคะ เหมาะสมนะคะ เขาเรียกว่าตอบโจทย์มากๆที่จะมาเรียนนะคะ คอร์สนี้ถ้าเป็นนักเรียนเก่าของอ้อจะมีส่วนลดพิเศษ หรือว่าถ้าคุณสมัครสองคอร์สรวมกันนะคะ คุณก็จะได้ส่วนลดพิเศษด้วยเช่นเดียวกัน ฝากไว้สำหรับใครที่สนใจนะคะ เรียนที่สถาบันของอ้อที่สุวรรณภูมินะคะ ส่วนคอร์สออนไลน์ยังไม่มีนะคะ กำลังอยู่ในช่วงของการดำเนินการให้อยู่อดใจรอนะคะสำหรับใครรอคอร์สออนไลน์เนาะ ส่วนธุรกิจที่สองนะคะ อย่าเพิ่งรำคาญกัน ธุรกิจที่สองที่อ้อตั้งใจแล้วทุกอย่างมันมาพร้อมกันหมดเลยนะคะ เป็นธุรกิจความงามตัวนี้นะคะเลอค่ามากนะคะ เป็น Amerry Collagen นะคะ เป็นภายใต้แบรนด์ เป็นคอลลาเจนที่อยู่ภายใต้แบรนด์ Amerry โดยที่อ้อเป็นเจ้าของเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นคอลลาเจนที่มีส่วนผสมของคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากปลา สารสกัดจากบลูเบอร์รี่บิลเบอร์รี่ หรือว่าอ่าส่วนส่วนผสมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น acerola cherry นะคะ ในเรื่องของบิลเบอร์รี่ของพวกนี้ที่จะมีส่วนในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณให้มีความเปล่งปลั่งนะคะ คอลลาเจนตัวนี้เป็นแบบผงชงนะคะ ในหนึ่งกล่องจะมีอยู่สิบซองนะคะ ซองละสิบกรัมทานได้สิบวันต่อเนื่องเลยนะคะ ช่วยเรื่องอะไรอันดับแรกเลย ปรับสีผิวให้มีความสม่ำเสมอ เรียกสีผิวให้มันเท่ากันนะคะนะคะปรับในเรื่องของสีผิวให้มันมีความกระจ่างใส ผิวขาวใสออร่าออกมานะคะ เน้นในเรื่องของผิวพรรณที่ให้มันเปล่งปลั่ง มีความอิ่มน้ำนะคะ ใครแต่งหน้าไม่ติดผิวไม่สวยตัวนี้จะช่วยได้ในเรื่องของงานผิวเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญจะเสริมในเรื่องของผิวพรรณที่ดูเด็กดูอ่อนเยาว์นะคะ มีคำถามเข้ามาว่าอายุ ห้าสิบ ขึ้นไปทานได้ไหม ทานได้ค่ะเนาะ กระชากวัยผิวตัวเองนะคะ ให้เปล่งปลั่งเนาะ ถ้าใครสนใจนะคะ อ้อมีโปรโมชั่นในเดือนพฤษภาคม ราคาอยู่ที่ หนึ่ง กล่องเนี่ย หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นในเดือนพฤษภาคมคือฟรีค่าจัดส่ง ไม่ว่าจะกี่กล่องก็คือฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ แต่ถ้าเป็นต่างประเทศลูกค้ารับผิดชอบค่าขนส่งเองนะคะ ส่วนถ้าใครสั่ง สาม กล่องนะคะ สาม กล่องเนี่ยเป็นโปรโมชั่นก็คือราคาปกติอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทนะคะ รับไปเลย หนึ่งพันแปดร้อย บาทฟรีค่าจัดส่ง สาม กล่องก็จะได้ หนึ่ง เดือน คุณทานต่อเนื่องเนี่ยจะได้งานผิวที่มันกระจ่างใสมากๆ อันนี้อ้อฝากไว้สำหรับตัวนี้นะคะ ใครสนใจรีบได้เลยนะคะ รีบได้เลยนะคะ จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เลย เพราะว่าตัวนี้ถ้าไม่ปังจริงของเราไม่ออกต่อเนื่อง เพียงแต่ว่าเป็นล็อตแรกที่เราเปิดตัวออกมา ยังไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นทางการ แต่ของออกเยอะแล้วนะคะ และที่สำคัญก็เตรียมที่จะส่งออกไปทางต่างประเทศแล้ว ฝากไว้สำหรับใครที่สนใจนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวของขาดนะคะ เอาเรามาเริ่มต้นเข้าสู่การทำนายดวงกัน ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในเรื่องของความรักของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์ภาพรวมความรักต่างๆนะคะ ขอดูให้นะคะ ตั้งจิตนิ่งๆเนาะ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไปพร้อมๆกัน ลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ไพ่ใบแรกรอดมาก สิบ เหรียญ ยืนหนึ่งในเรื่องของความรวยมาก่อนนะคะ ไพ่เจ็ดดาบ Seven of Swords นะคะ มีคนแอบมองแอบสนใจแอบซุ่มดูความเป็นไปของคุณด้วยความปลื้มด้วยความประทับใจ หรือบางครั้งก็มีคนหมั่นไส้ในความดูดีของคุณอยู่ก็ได้ เก่งเกินไง เกินหน้าเกินตาไงช่วงนี้นะคะ Queen of Chalice นะคะ ราชินีถือถ้วยนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Lovers นะคะ Six of Wands หกไม้เท้า เป็นไพ่ The World ขึ้นมาจ้านะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นไพ่ The Star ค่ะ The Hierophant เป็นไพ่ The Wheel นะคะ และเอาคำของคุณนะคะ เป็นไพ่ Judgment ขึ้นมา คนราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความปังมากๆเลย ดวงของคุณขึ้นในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการรับทรัพย์ความร่ำรวย อู้ฟู่จากกิจการจากธุรกิจที่คุณกำลังทุ่มเททำลงไป ช่วงเวลานี้ชีวิตของคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับความเป็นอดีตชาตินะคะ บุพเพสันนิวาสอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเนื้อคู่ด้วยนะคะ ดังทีนี้เรากำลังพูดในเรื่องของดวงความรักกันอยู่ แล้วมาดูกันต่อเป็นยังไง ในส่วนของความรักอ้อมมองว่าคุณในสายตาของคนที่มองคุณเข้ามา คนราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณดูงดงามมากๆนะคะ คุณดูสง่างาม คุณผู้ชายก็ดูเป็นคนที่มีความ popular ไปไหนก็มีแต่คนสนใจในความสำเร็จของคุณ มีแต่คนชื่นชมส่วนน้อยที่จะมีเสียงตำหนิคุณนะคะ คุณเป็นที่รักของคนหมู่มาก คนรอบตัว เพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีน้ำใจ วาจาไพเราะนะคะ พูดเพราะเสนาะหู แต่อย่าให้ร้ายนะ อย่าให้ขึ้นนะ โอ้ หายนะเลยอะ <laughs> นะคะ แล้วเป็นอย่างไร คนราศีสิงห์ช่วงนี้ จิตใจของคุณฝักใฝ่ในเรื่องของศาสนาธรรมะ ในเรื่องของหลักธรรม เพื่อเอามาฮีลลิ่งหัวใจตัวเอง คุณอาจจะเรียนรู้ที่จะปลดปล่อยปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งทำให้ตัวเองอ่ะเริ่มมีผลความผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะอ้อรู้สึกว่าตัวคุณอาจจะตกอยู่ในสถานะของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความคลุมเครือและคุณต้องการความคืบหน้าหรือต้องการการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีหรืออยากจะหลุดพ้นไปเลย เรามาดูกันอันนี้คือเกริ่นขึ้นมาคร่าวๆทีนี้เรามาเข้าส่วนในความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจนก่อน คนราศีสิงหาสิ่งที่อ้อเห็นขึ้นมา คุณเป็นคนที่สง่างามมากๆ คุณเป็นคนที่ทำอะไรคือหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง หรือคุณอาจจะทำธุรกิจอยู่กับเม็ดเงินมหาศาล ทำงานเกี่ยวข้องกับการธนาคาร หรือว่าคุณอาจจะคาดหวังถึงการมีความรักความสัมพันธ์ที่ พูดไปถึงในเรื่องของการแต่งงาน ในเรื่องของการเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนมาหมายปองมาชอบคุณมาก แต่คุณน่าจะมีคนเพียงคนหนึ่งเดียวที่อยู่ในหัวใจของคุณ อาจจะเป็นราศีเมถุนลัคนาเมถุน มีธาตุ ขอโทษค่ะ มีราศีกุมลัคนากุม ราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ไพ่ ถ้วยก็เป็นธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ซึ่งในตรงนี้คนที่คุณดีลอยู่ด้วย คนที่คุณสื่อสารอยู่ในใจของคุณ เขาน่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับคุณในเรื่องของเชิงธุรกิจหน้าที่การงานและมีเม็ดเงินผลประโยชน์ต่างๆมาเกี่ยวข้อง หรือตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีผลประโยชน์มากมาย และมีแต่คนอยากเข้ามาผูกมัดอยากทำความรู้จัก คนที่อยู่ในใจของคุณเป็นคนรูปร่างหน้าตาดี เป็นคนที่มีเสน่ห์และมีคนเข้าหาเขาเยอะจนบางครั้งเขาถูกมองว่าเขาเป็นคนที่ดูเจ้าชู้มากๆ แต่แท้จริงแล้วก็มองว่าเขาแค่แบบเช็คเรตติ้งตัวเองไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ อ่า ตอนนี้คุณเริ่มไม่ไว้ใจกับท่าทีของความไม่เคลียร์ของเขา จะมีลักษณะของ คือความรู้สึกคืออยากหลุดแล้วอะค่ะ อยากหลุดแล้วไปสักทางเถอะ ไม่อยากอยู่ในความอึดอัดแบบนี้ มันไม่ใช่ตัวตนของเรา คุณเป็นคนที่รักในความรุ่งเรือง รักในการเรียนรู้ รักในการพัฒนา หรือว่าเป็นคนที่พร้อมจะเคลียร์ตัวเองอยู่ตลอดเวลา ถ้าตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ยุติธรรมณตรงนี้นะคะ คนที่คุณถามถึง คนที่คุณนึกถึง คุณจะรู้ตัวไหมว่าเขารักคุณ เขาหลงรักคุณในความเป็นตัวตนของคุณ คุณน่าจะเป็นคนมีชื่อเสียง มีหน้ามีตาในสังคม หรือเป็นคนที่สนใจในเรื่องของศาสนา คุณเป็นคนที่มีเหตุผลของตัวเองชัดเจน และมีความเป็นธรรมชาติ ไม่ประดิษฐ์ประดอยคำพูด ไม่ดูมีความจริต ไม่มีความพยายามที่จะเข้าหาเขามากจนเกินไป ช่วงเวลานี้คุณอยู่กับตัวเอง มีการปลดปล่อยทุกๆความเศร้าออกไป มันทำให้คุณดูมีความเปล่งปลั่งมากขึ้น ดูมีความออร่า ใครเห็นเข้ามา โอ้โห ร้องว้าวกับความเปลี่ยนแปลงของคุณเลยนะคะ อย่างไรอีกนะคะ ชาวราศีสิงห์ ช่วงเวลานี้คุณสนใจในเรื่องของการทำมาหากิน กระแสทางการเงินกำลังพัดมาหาคุณแล้วนะคะ โชคชะตาเข้าข้างคุณมากมายไปหมดเลย คนคนนี้แอบเซอร์ไพรส์ใน ในความรุ่งเรืองของคุณ ในท่าทีของคุณ เขาแอบปลื้ม เขาแอบชอบ เขาแอบสนใจคุณอยู่นะคะ เพราะสิ่งที่อ้อเห็นขึ้นมา บอกได้เลยว่าเขาพยายามหาวิธีการที่จะเข้ามาหาคุณ อาจจะผ่านในเรื่องของธุรกิจการทำงาน อาจจะผ่านในเรื่องของ อ่า การมีพ่อสื่อแม่ชัก การมีคนกลางเข้ามาเป็นตัวประสานความสัมพันธ์ให้พวกคุณเกิดความเข้าใจกันมากขึ้นณตอนนี้เขามีความรู้สึกประหม่าใจอย่างมากนะคะ ในการที่จะเข้ามาบอกรัก หรือเทคแคร์ หรือทำดีกับคุณ เหมือนเขากำลังซุ่มมองดูท่าทีคุณอยู่ว่าคุณจะ ให้คำตอบกับเขาไปทางไหนนะคะ แต่ที่แน่ๆคนนี้เป็นคนที่ เรียนเก่ง ความรู้เยอะ การศึกษาเยอะ เป็นคนมีความสามารถ เขาไม่เคยเข้าหาใคร มีแต่คนอวยเขา มีแต่คนเข้าหาเขา นะคะ การที่มาเจอคุณทำให้เขามีความประหม่ามากๆ แล้วเขาวางตัวไม่ถูกเลยว่า แล้วเขาจะต้องเริ่มต้นในความสัมพันธ์อย่างไร ก็ในเมื่อที่ผ่านมา เขาถูกจีบมาตลอดแต่แต่เขาไม่เคยจะต้องเข้าไปจีบใครก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ สุดท้ายแล้วความเลอค่าของคนราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ มันสะดุดหัวใจของเขาในแบบที่เขาไม่สามารถที่จะปล่อยคุณไปไหนได้เลย คุณคือคนที่ perfect สมบูรณ์แบบที่สุดที่เขาเคยเจอมา ไม่ว่าจะด้วยฐานะทางการเงินการศึกษาทัศนคติความคิดของคุณมันดูสวยงามไปหมดเลย มันดูลื่นหู สบายตาสบายใจทุกครั้งเวลาที่ได้คุยกับคุณเขารู้สึกปลดปล่อย energy พลังงานลบๆออกไปนะคะ คนคนนี้จะกลับเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ด้วยท่าทีที่มีความละมุนอ่อนโยนมากขึ้น จากเดิมนะคะทำท่าทีทำตัวลับๆล่อๆนะคะ แต่ต่อไปนะคะ รับรองได้เลย คุณจะถูกเขาเข้ามาประชิดหัวใจ อยากสร้างความรักความสัมพันธ์ที่พร้อมจะเดินด้วยกันสร้างความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยกัน คุณคือเนื้อคู่ของกันและกัน ได้เวลาที่คุณจะได้รับ คำพูดดีๆนะคะ การแสดงออกดีๆ การ take care เอาใจใส่จากคนคนนี้นะคะ ขอดูต่อว่าเป็นอย่างไรอีก ขอดูอีกนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ไพ่ The Hierophant น่าจะเป็นคนที่แก่กว่าคุณ เป็นคนที่สนใจในเรื่องของการอ่านหนังสือ หรือเป็นคนที่เขาเชื่อในเรื่องของคู่บุญคู่บารมี การที่เขาเจอคุณเขารู้สึกดีมากๆ เขารู้สึกสบายใจ เขารู้สึกปลอดภัยนะคะ เขาเชื่อมั่นเลยว่าคุณไม่มีทางที่จะหลอกลวงเขาได้ในเรื่องของผลประโยชน์อะไรใดๆ ไพ่หนึ่งเหรียญคือการมองคุณแบบให้คุณค่ากับคุณมากๆ เขาให้เกียรติกับคุณจริงๆนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดูมีคุณค่าจนเขาไม่สามารถที่จะทำให้คุณเสียใจได้ เขาจะทำอย่างไร ก็จะลุกไง เข้ามาไงจีบแล้วนะนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยอ่อยมาเยอะแล้วนะคะ แอบซุ่มต่อไปจะลุยแล้วนะคะ เขาจะไม่ยอมให้คุณหลุดมือไปไหน เพราะคุณคือที่สุดของเขาแล้วนะคะ เขาหลงรักคุณหัวปักหัวปั๊มแล้ว เขาเก็บเรื่องของคุณไปคิดไปฝันนะคะ คิดถึงอยู่ตลอดเวลา คุณคือคนที่เลอค่าสง่างามในใจเขามากๆนะคะ อ่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะได้เริ่มต้นด้วยความรู้สึกที่ทนุถนอมหัวใจกันมากขึ้นนะคะ เขาจะไม่มีการวางตัวที่ห่างเหินกับคุณ ทิ้งระยะห่างกับคุณมากจนเกินไป จนทำให้คุณรู้สึกเฟล แต่สิ่งที่เขาจะเข้าหาคือการใส่ใจ การ take care การคอยถาม หรือให้กำลังใจกับคุณนะคะ ขอดูต่อนะคะ เขามองคุณอย่างไร ราศีสิงหา เขามองคนราศีสิงห์ยังไง สถานการณ์ต่างๆ เขามองว่าคุณเป็นคนที่อ่อนโยนมาก ไม่ว่าคุณจะเก่งในเรื่องของการทำงานประสบความสำเร็จยืนหยัดแค่ไหน แต่คุณเป็นคนที่อ่อนโยนกับเขาเสมอ รวย เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่รวย นิสัยรวย ดูเป็นคนที่รักดีใฝ่ดี มีคนเห็นคุณค่าของตัวเอง อยู่อย่างสง่างาม แต่ชีวิตของคุณมันวุ่นวายในเรื่องงาน ในเรื่องของการฝ่าฟันอุปสรรคไปหมดเลยใช่ไหม เขา กำจัดความคิดลบ เขาเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เขาจะเข้า เขาจะเข้ามาในแบบที่ พูดคุยด้วยเหตุและผล และจะจริงจังกับคุณนะคะ ให้เกียรติกับคุณมากขึ้นด้วย เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณ เพราะเขารู้ว่าการเลือกคุณแล้วเขาไม่มีทางที่ชีวิตเขาจะอับโชค ตกทุกข์ได้ยาก แต่ ที่อ้อทำนายออกมาไม่ได้หมายความว่าเขาจะหวังการเงินจากคุณ แต่เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง การที่เขามีคู่ชีวิตที่เก่ง ทำมาหากินเก่ง ชีวิตเขาก็ปลอดภัยไปครึ่งทางแล้ว เขาชอบ เขาชอบที่เป็นคุณเป็นคนเก่งมากๆนะคะ เขารู้สึกดีทุกครั้งที่ได้คุยกับคุณหรือมองหน้าคุณ คุณเหมือนเป็นแรงบันดาลใจที่ผลักดันทำให้เขาอยากจะเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นสมบูรณ์แบบขึ้นนะคะ อ่า ดีงามมากนะคะ สุดท้ายก็ได้เริ่ม หลังจากที่ เป็นเหมือนเพื่อน นะคะ รอจังหวะเวลามามากมาย ซุ่มแล้วซุ่มอีกต่อจากนี้เขาจะไม่ซุ่มแล้ว เขาจะเปิดเผยท่าทีความรู้สึกของเขาออกมาเยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ จะเป็นประมาณนี้เนาะ อืม แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนความรักของคนโสดราศีสิงหา คนโสดเนื้อหอมมาก ชั่วโมงนี้บอกได้เลยฮอตสุดๆนะคะ ฮอตตามอากาศไหม <laughs> ไพ่ The Lovers กับ Six of Wands คุณน่าจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการมีชื่อเสียง มีคนนิยมชมชอบ มีคนรักในเสน่ห์ของคุณ แล้วเป็นคนที่วาจาพูดเพราะ คุณเป็นคนคิด ความคิดของคุณมันดูสวยค่ะ ทัศนคติของคุณดูสวยมากๆ ทัศนคติดีก็เลยทำให้คน คนรอบตัวชื่นชมคนโสดอยู่ตลอดเวลา คุณเป็นคนที่ มุ่งมั่นในการพัฒนาตัวเอง คุณเป็นคนที่ใฝ่ดีมากๆ คุณเป็นคนที่วางแผนในเรื่องของการเงินเก่ง นะคะ ช่วงเวลานี้คุณอาจจะสนใจกับการทำบุญมากยิ่งขึ้น การอ่านหนังสือ การพัฒนาความรู้ เนี่ย เติมอาหารสมองให้กับตัวเอง และค่อนข้างจะเป็นคนที่ถ่อมตัวถ้านอกเหนือเวลางาน ในความเป็นคนโสดนะคะ โชคชะตานำพาใครสักคนหนึ่งที่ดีพอที่จะ เป็นเนื้อคู่ของคุณ มีคนแอบมอง แอบสนใจ แอบชื่นชมคุณอยู่ ในการเข้ามาของคนคนนี้ เอามองว่าเขาไม่สามารถที่จะเบรกความรู้สึกของเขา แล้วก็เป็นสายซุ่มได้อีกต่อไป สิ่งที่เขาจะทำคือการเข้ามาเอาอกเอาใจคุณ เป็นคนธาตุน้ำกรกฎเมษพิจิก หรือเป็นราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ราศีกุมลัคนากุมนะคะ หรือเป็นราศีเมถุนลัคนาเมถุน ช่วงเวลานี้โชคชะตาเข้าข้างในความรักของพวกคุณ นะคะ จากเดิมที่ซุ่มหรือเป็นเพื่อน คุยบ้างไม่คุยบ้าง ให้คำแนะนำปรึกษากันไปกันมา แต่ตอนนี้เขาไม่สามารถที่จะเบรกความรู้สึกที่เขามีต่อคุณได้ เขาอยากจะเปิดเผย อยากจะแสดงออกให้โลกรู้ว่าเขาชอบ เขามีใจให้คุณ และเขาอยากดูแลนะคะ คนคนนี้มองมาที่คุณ โฟกัสมาที่คุณ ต่อให้เขามีตัวเลือกเยอะขนาดไหน คุณคือหนึ่งเดียวในหัวใจที่เลอค่าที่สุด ที่เขาชอบที่สุดนะคะ เขาจะมาสารภาพบอกรัก หรือการเข้ามาในท่าทีที่ชัดเจนเลยว่าคุณจีบ เขาจีบคุณ เป็นระดับเจ้าของกิจการ เป็นคนที่ทำงานหนัก หรือว่าช่วงเวลานี้คนราศีสิงห์และลัคนาสิงห์คนโสดทำงานหนักมากนะคะ มันช่วงเวลาที่คุณบุกบ่าฝ่าฟันเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมานะคะ เขาเห็นกิจกรรมกิจกรรมในเรื่องงานของคุณเยอะแยะไปหมดเลย มันเป็นความรู้สึกห่วงใยและเขาอยากจะมาอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่คุณ เคียงข้าง support คุณ หรือคนคนนี้อยากจะทำงานเกี่ยวข้องกับนำเข้าส่งออกหรือต่างประเทศโปรเจกต์ต่างประเทศ เขาอาจจะเป็น partner เป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ คนคนนี้นะคะ พร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณแล้ว พร้อมจะทำทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกับคุณ มันพ่วงเกี่ยวด้วยผลประโยชน์ แต่ก็มีความรักเข้ามาร่วมด้วยนะคะ โอ้ดีงามนะคะ เขาไม่ซุ่มแล้ว เขาจะบุกพิชิตหัวใจของคุณให้ได้ ถ้าเขาช้ากว่านี้เขาจะต้องโดนแย่งแน่นอน เพราะตอนนี้คุณเลอค่ามากๆนะคะ คุณดูสง่างาม คุณดูดีมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นประมาณนี้นะคะ เออเป็นเนื้อคู่ที่พูดถึงจุดของการแต่งงาน การมีธุรกิจร่วมกัน นะคะ เจอคู่หน้าตาดี <laughs> คนเป็นคนหน้าตาดี เป็นคน อ่า บุคลิกดี ชอบแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรประมาณนี้ค่ะ งดงามมากนะคะ ดีงามมาก แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้าง สนับสนุนความรักของพวกคุณให้ไปต่อกันได้นะคะ เลิศมากนะคะ ดีดีดีนะคะ ยินดีด้วย ทีนี้ขอดูไพ่อันนี้ต่อ Let your friend help you เขาจะน่าจะไปปรึกษาเพื่อนเปล่า ปรึกษาเพื่อน หรือว่ามีคนกลางคอยประสานในความสัมพันธ์ หรือว่าเขาเป็นเพื่อนของเพื่อน แล้วแอบไปถามว่าคุณมีแฟนหรือยัง ต้องคุณเป็นคนอย่างไร เขาไปสืบเสาะข้อมูลมาจนเขามั่นใจว่า โอ๊ย คุณโสดนี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอยู่คนเดียวเนี่ย เขาก็เลย รู้สึกดีกับคุณมากขึ้น มีความคิดบวกเกี่ยวกับตัวคุณมากขึ้น stay optimistic อ่ะ stay optimistic about your love life นะคะ คือการคิดบวก นั้นหรือว่าคุณเป็นแหล่งพลังงานบวกก็ได้นะ ที่เขารู้สึกดีมากๆ อยากแบบอยากคุยอะค่ะ very soon นะคะ เร็วๆนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะ เขาจะมาจีบคุณค่ะ เขาจะไม่ ลีลาอีกแล้ว เขาจะไม่เล่นตัวแล้ว นะคะ การที่เขาช้าไปแม้แต่นิดเดียวนะคะ คนเนื้อหอมแบบคุณเนี่ยอาจจะโดนคนอื่นช่วงชิงจีบไปก่อนนะคะ เพราะนั้นช้าไม่ได้แล้วนะคะ จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็ in love กันไปนะคะ ได้เวลาที่จะ in love แล้วนะคะ ต่อมานะคะ เป็นความรักของคนที่มีคู่กันบ้างนะคะ สถานะนี้เป็นยังไงนะคะ ซึ่งสถานะนี้มองว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้มีความปองดองกันมากๆ เข้าอกเข้าใจ ทั้งคู่เป็นคนสวยหล่อเหมือนกันหมดเลยนะคะ หน้าตาดีเป็นหนุ่มฮอตสาวฮอต มีแต่คนสนใจ เป็นคนของประชาชนไหม เป็นคนมีชื่อเสียง หรือเป็นคนที่ ต้องเหมือนเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน แล้วมีคนนิยมชมชอบอย่างมากมาย นะคะ ความรักของพวกคุณก่อน อ่าสถานการณ์ณปัจจุบัน มันมีความห่างเหิน ในเรื่องของการไม่ได้สื่อสาร อาจจะด้วยต่างคนต่าง ซุ่มทำงาน ซุ่มวางแผน ซุ่มทำให้ตัวเองรวย กำลังยุ่งในการทำให้ตัวเองร่ำรวยอยู่ อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ความรักของพวกคุณเป็นเนื้อคู่กัน คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน ต่อให้มีอุปสรรค ต่อให้มีใครมายุแยงตะแคงรั่วในความสัมพันธ์หรือแอบอิจฉา ไม่ให้พวกคุณลงเอยกัน ยิ่งทำก็ยิ่งทำให้คุณพวกคุณรักกันมากยิ่งขึ้น เพราะเป็นบททดสอบในความสัมพันธ์ที่จะฝ่าฟันอุปสรรคให้ได้นะคะ โชคชะตาเข้าข้าง ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในความรักที่ชัดเจนขึ้น จากเดิมที่เขาไม่เคยมีการแสดงออกในความรักอะไรเลย ก็รักแหละ ก็ภูมิใจในตัวคุณแต่ไม่เคยพูด ไม่เคยแสดงอะไรออกมานะคะ บอกได้เลยว่าเขาจะมีของขวัญ แทนใจอะไรบางอย่างมาให้กับคนราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ เป็นการบอกรัก เป็นการสวมกอด เป็นการเทคแคร์ให้กำลังใจ เพราะช่วงเวลานี้คนราศีสิงห์คุณทำงานหนักมากๆนะคะ วุ่นวายอยู่กับการทำให้ตัวเองร่ำรวย มีเงินมีทรัพย์ขึ้นมานะคะ เขาห่วงใยคุณนะคะ เขาอยาก มี power ในการดูแลคุณ คนคนนี้จะคอยเตือนสติ จะคอยคัดกรองเพื่อนสังคมอะไรต่างๆของคุณด้วย เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับคุณนะคะ ในความรักมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดี ในเรื่องของการมั่นหมาย ในเรื่องของการไปสู่ขอกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเป็นความรักที่จะมีคำมั่นสัญญาต่อกันเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะมีการย้ายนะคะ เนี่ยแอบอยู่กินกันก่อนแต่งใช่ไหม ย้ายมาอยู่ด้วยกัน ชายคาเดียวกัน ใช้กระเป๋าเดียวกัน ใช่ไหม ใช้เงินน่ะ หรือว่าหาเงินช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยกันทำมาหากิน มันมีแต่การสร้างความรุ่งเรืองขึ้นมานะคะ ตอนนี้คู่รักของคุณคลั่งรักคุณมาก ปลื้มในความสามารถของคุณ ทุกอย่างอะไรที่เป็นตัวคุณคือเขาหลงไหลหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่ อยากจะใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ อะไรที่เป็นปัญหาที่พวกคุณเฝ้ารอคอยให้มันหลุดพ้น มันหลุดแน่นอนนะคะ ในพฤษภาคมนี้ ไพ่ The Empress คือการแต่งงาน คือการถูกขอแต่งงานนะคะ Queen of Cups ราชินีถือถ้วย ใดๆนะคะ คุณคือ ผู้ที่มีอิทธิพลกับความรู้สึกของเขา ช่วงเวลานี้ราศีสิงห์แบบเปล่งปลั่งมากเลยอะค่ะ สุดยอดทรงพลัง เขาคิดถึงคุณและเขาหึงหวงคุณมากๆ คุณเหมือนมีอิทธิพลกับความรู้สึกของเขาไม่ว่าเขาจะทำอะไรจะกินจะนอนหน้าของคุณไปสิงอยู่ในตัวของเขาหมดแล้วนะคะ ช่วงนี้คุณน่าจะมีชื่อเสียง มีความฮอตสุดๆเลยนะคะ ก็ความรักจะดีขึ้น จะสดใส จะคุยกันด้วยความรู้สึกที่เข้าอกเข้าใจ เห็นอกเห็นใจกันขึ้น และก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นลักษณะของการเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อน หรือว่าพาไปเปิดตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ พาไปเปิดตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่ อ่า ชัดเจนมากขึ้นนะว่านี่คือในฐานะของคู่รัก อ่า หรือพาไปเปิดตัวกับญาติกับคนสนิทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Two of Wands เขารู้สึกได้เลยนะคะ คุณเป็นทั้งคู่ชีวิต เป็นทั้งคู่คิดของเขา ถ้าเวลาที่ไม่มีคุณอยู่ข้างกาย เขารู้สึกว่าเขาขาดกำลังใจอะไรประมาณนี้ค่ะ ขาดกำลังใจนะคะ อืม อะไรหลายอย่างเนาะ เอามองว่าสุดท้ายแล้วความรักของคุณจะกลับมาโรแมนติกมากนะคะ จะช่วยกันทำมาหากินหรือเป็นความรักจริงหวังแต่งรักที่ทุ่มเทใส่ใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นดวงของคนราศีสิงห์เกี่ยวข้องกับความรักนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณแฟนๆลูกค้าที่มาอุดหนุนคอลลาเจนของอ้อแล้วก็สมัครเรียนดูดวงนะคะ อย่าลืมนะคะตัวนี้นะคะ ภูมิใจมากๆ ทานแล้วจะได้งานผิวออร่า ผิวพรรณกระจ่างใสผิวเปล่งปลั่ง และที่สำคัญคือแต่งหน้าติดด้วยนะคะ แบบผิวมันจะเนียนไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะทานทุกวันต่อเนื่องเนี่ยผลลัพธ์ดีแน่นอนฝากไว้สำหรับคอลลาเจนตัวนี้นะคะ สั่งซื้อตามลิงก์ด้านล่างนะคะ แล้วก็สมัครเรียนก็ตามลิงก์ด้านล่าง และขออวยพรให้ราศีสิงห์และคณาสิงห์มีความสุขนะคะ สมหวังกับความรักนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นโมเมนต์ที่ดีของคุณแบบนี้ไปตลอดนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ